ส่วนความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งประเด็นนะครับ เรื่องของการยื่นขอ ไลเซนส์ Virtual Bank นะครับที่ทางด้านธนาคารแห่งประเทศไทย หรือว่าแบงก์ชาติเนี่ย
ครับ
เปิดให้ผู้ที่สนใจอาจจะเป็นกลุ่มธุรกิจต่างๆเนี่ย
<clears throat> ครับ
เข้ายื่นขอไลเซนส์ได้เนี่ยวันสุดท้ายคือ
อือหือ
19 กันยายน 2567 นั่นคือเหลือเวลาอีกประมาณ
ครับ อ่า
2 อีก 1 วันวันพรุ่งนี้
พรุ่ง วันนี้แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ภายในพรุ่งนี้
วันสุดท้ายแล้ว
ใช่ภายในวันพรุ่งนี้
นั่นหมายความว่าใครที่จะลงมาชิงเค้ก
อือหือ ครับ
ในธุรกิจของ Virtual Bank เนี่ย
อือหือ
ก็จะต้องยื่นกันละ
อืม
ในวัน 2 วันนี้
อืมอืม
หลังจากที่เขาเปิดมาสักพักหนึ่งแล้ว
อ่าใช่
แต่อย่างที่เรารายงานไปก่อนหน้านี้เจ้าใหญ่ๆที่ยื่นมาแล้วนั่นคือตัวของ Advance
กลุ่มของ Advance กรุงไทยแล้วก็
ที่จับมือกับพันธมิตร
OR อันนี้เขายื่นไปแล้วตั้งแต่วันก่อนนะครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นรายงานข่าวมาทั้งหมดว่ากลุ่มโน้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้น
อืม อ่าอ่า
จะยื่นจะเข้ามาชิงไลเซนส์ในธุรกิจนี้เหมือนกัน
ครับ อ่าใช่ใช่นะครับ
ล่าสุดนะครับทีมข่าวของข่าวหุ้นธุรกิจก็มีข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
นะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของตัว Virtual Bank นะครับหลังจากที่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการรายงานเราเองก็เคยทำเป็น เหมือนโมเดล
อ่าฮะ
ว่าใคร
อ่าใครจากกับใคร
ที่เคยให้ข่าวให้ข้อมูล
<laughs> เออเออเออ
ว่าสนใจ
อ่าอ่า
ในธุรกิจ Virtual Bank
ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BBL นะครับก็ได้รวมกลุ่มกับบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชนหรือ BTS เพื่อเข้าร่วมเป็นพันธมิตรในการขอยื่น
อือหือ
ไลเซนส์ Virtual Bank หรือว่าธนาคารไร้สาขาจากธนาคารแห่งประเทศไทยที่เขาเปิดมาแล้ววันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วเนี่ยโดยทางกลุ่ม
อือหือ
BTS เนี่ยได้ส่งบริษัทลูก
อือหือ
นั่นคือ VGI
อ่าใช่
นะครับหรือว่าบริษัท VGI จำกัดมหาชนเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่
ครับ
ในการเข้ายื่นขอไลเซนส์ในครั้งนี้
อืม
ทำความใจง่ายๆคือ BBL จับมือกับ VGI
อ่า
ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ BTS
อ่าใช่ใช่
อีกทีหนึ่ง
ใช่
นะครับในการเข้าไปลุยในธุรกิจนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าหลังจากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ปิดการเปิดรับไลเซนส์ Virtual Bank ในวันสุดท้ายคือวันพรุ่งนี้แล้วเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงการคลังก็จะร่วมกันพิจารณาคุณสมบัติของผู้ยื่นขอไลเซนส์เบื้องต้นเนี่ยคาดการณ์ว่าจะประกาศรายชื่อได้ในช่วงของกลางปีหน้านะครับแล้วก็พร้อมกับเดินหน้าทำธุรกิจนี้เนี่ยได้หลังจากการได้ไลเซนส์แล้วเนี่ยประมาณ1ปี
อืม อืม
นะครับล่าสุดเรื่องนี้เนี่ยทางด้านคุณชาติ
สิริศพ
สิริโสพลพานิชนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ BBL ก็เปิดเผยว่าขณะนี้ธนาคารอยู่ระหว่างการพิจารณาการความร่วมมือกับทางด้านบริษัท BTS ในการเข้าร่วมเป็นพันธมิตรในการยื่นขอไลเซนส์ Virtual Bank จากธนาคารแห่งประเทศไทยก็อยากให้ขอรอดูความชัดเจนในการร่วมมือกันดังกล่าวในวันที่ 19 กันยายน
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยมองว่า Virtual Bank ช่วยให้เกิดประโยชน์ในกลุ่มลูกค้าที่ยังเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุน ขณะเดียวกันเนี่ยทางภาครัฐเองก็อยากให้เกิดขึ้นทำให้เป็นประโยชน์ทั้งในภาคการเงินและภาคประชาชนด้วย
อ่า
การที่คุณชาติสิริ
สิริครับ
พูดแบบนี้เนี่ย
อือฮึ
ก็อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือเปล่า
ก็ดูแล้วต้องวันพรุ่งนี้แหละฮะถ้าไม่ใช่วันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้แหละนะฮะ
ครับ
เพราะมันจะเกินเวลาไปอันนี้ก็คือเมื่อวานเราก็ทางทีมข่าวได้ไปสอบถามคุณโทนี่ไง
อื
คุณชาติสิริว่ายังไงเนี่ยมันมีข่าวมาก่อนอันนี้ว่าBBL
ม
จับกับ BTS นะคุณชาติสิริไม่ปฏิเสธนะ กับตัวของ BTS แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ชัดเจนก็พรุ่งนี้ก็ชัดเจนก็ยื่นแหละนะฮะ
ครับ
เบื้องต้นถ้ารายงานมาก่อนนี้ก็คือมีกลุ่มของ BBL มีกลุ่มของ BTS โดย VGI
อ่า
แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นเจ้าของ Shopee อ่ะ
C Group
C Group อันนี้ก็เป็น3ปาร์ตี้นะในกลุ่มนี้ที่เขาจะยื่น
ครับ อืม อืมอ๋อนี่เขาทำด้วยกัน
นะอันนี้ 3กลุ่มนี้เนี่ยเขาจับมือกันก็คือ BTS BBL แล้วก็
อืม
C Group
ครับ
อันนี้จับกลุ่มกัน
อ่า
อันนี้ตามข่าวนะตามข่าวนะ
อีกข่าวหนึ่งที่เราเคยเสนอไปคือของ True
ครับ ของ True
อ่า
อันนั้นจะเป็น Ascent
โดยทางด้าน Ascend
Ascent เขาบอกว่าขายเดี่ยว
ครับ
แต่ด้วยความที่ Ascent เนี่ยมีผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือมี MUFG
อื
นะแล้วก็จะมีกลุ่มแน่นอนนะกลุ่ม
ม
True เขาก็ถือหุ้นอยู่
ครับ
อันนี้ก็อันนี้ตามข่าวแต่เขาก็ว่า ตอนนี้รอสินแสผมไม่แน่ใจว่าสินแสเขาเคาะวันหรือเปล่าเคาะวันและเวลาไหมยังนะเพราะว่าเขารอสินแสอยู่จริง
อ่า
อันนี้ต้องเป็นอย่างนั้นนะ True เขาเป็นอย่างนี้ตลอดนะฮะ
ครับ เพราะจริงๆเนี่ยการ ขอไลเซนส์ครั้งนี้เนี่ย
อือหือ
ขึ้นอยู่กับดุลพินิจเลยนะ
อืม
ของคณะกรรมการ
ใช่ใช่
ที่เขาพิจารณา
อืม
มันไม่ได้มีการแบบเสนอราคาปิดแข่งกันเหมือนการประมูล
ครับ อ่าฮะ ครับอืม
ถูกไหมฮะแม้จะเป็นการประมูล
อือฮึ
ในครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าเราจำกันได้เองเนี่ย
ครับ
ทางทรูเองเขาก็มีนะ
อืม
มีในประเด็นเรื่องของการดูฤกษ์งามยามดี
ถูกใช่
ในการที่จะก้าวเท้าเข้าไปในกสทช
อ๋อ ก้าวเท้า ช่วงเวลาของการจ่ายตังค์ด้วยนะจะต้องไปจ่ายเมื่อไหรเช็คต้องไปถึงเมื่อไหร่
ครับ คือเอาจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะฮะ
มีหมดนะ อ่ะเป็นใช่ใช่เป็น
คืออย่างที่บอกว่าหลายคนก็มีความเชื่อนะ
ใช่
แล้วหลายๆคนก็รู้สึกว่ามันก็ช่วยเสริมเรื่องกำลังใจ เรื่องของการทำงานต่าง
อืม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมว่าวันนี้จะมีใครไปยื่นหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้นะถ้าทางปฏิทินจีนนะเขาเรียกว่าเป็นวันจันทรุปราคา
ๆ ครับ อ่า
จะมีคนยื่นวันนี้ไหม
อาจจะเป็นไปได้
ถือว่าเป็นวันดีไหมผมไม่แน่ใจนะผมต้องขออภัยผมไม่ค่อยรู้เรื่อง ของศาสตร์ของทางจีนเท่าไหร่
และถ้าเอาจริงๆเนี่ย
จันทรุปราคาเนี่ย
ต้องยื่นวันนี้คุณสุรชัย
ทำไมฮะ
ถ้าเกิดยื่นวันนี้แล้วเนี่ยเอกสารหลักฐานมีปัญหาเนี่ย
ครับ อ๋อแก้มือได้
พรุ่งนี้ยังมีเวลาแก้ไขอีกวันหนึ่งไง
อ๋อ
ถูกไหม
เอกสารไม่ครบเอกสารขาดนู่นกันนี่
มันยังสามารถหาได้ทันในวันพรุ่งนี้
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดไปยื่นวันพรุ่งนี้แล้วเนี่ย
ครับ
โอกาสแก้มือแก้ตัวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคนคณะกรรมการหรือคนที่เขารับยื่นเนี่ยเขาจะให้โอกาสมาแก้ไขในภายหลังได้หรือเปล่า
อือฮึ ครับ อ๋อแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันจันทรุปราคานะ ยังยื่นได้ใช่ป่ะ
เออ ยื่นได้
ยังได้นะอันนี้เดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันอีกทีนะแต่ว่าที่ก่อนนี้เขายื่นมาแล้วเขาไม่มีปัญหาแล้วนะก็คือกรณีของอย่างที่คุณจพรพูดถึงนะกลุ่ม
<laughs>
KTB กลุ่ม Advance และก็กลุ่มของ OR เขา
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยทางด้านกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ
ยื่นไป ครับ
KTB ก็ออกมาสำทับ เกี่ยวกับข่าวดังกล่าว
ครับ
ว่าทาง KTB เนี่ย พร้อมจับมือกับพันธมิตร
เรียบร้อยละ
ทั้ง OR และทางด้าน Advance ด้วย
ก็บอกว่ายื่นไปแล้วนะโดยคุณพยงศรีวณิชนะเมื่อวานก็ทาง MD ของทางธนาคารกรุงไทยนะฮะก็มีการเปิดเผยนะครับว่าทางกรุงไทยเนี่ยพร้อมกับพันธมิตรก็คือ Advance กับ OR เนี่ยได้ยื่นขอไลเซนส์ Virtual Bank ไปกับแบงก์ชาติไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีสัดส่วนการถือหุ้นในกลุ่มธุรกิจในระดับใกล้เคียงกันโดยมองว่าทั้งการร่วมมือทั้ง3ธุรกิจนี้เพียงพอแล้วและก็มีศักยภาพและไม่จำเป็นต้องหาพันธมิตรใหม่เพิ่ม3พอไม่ต้องมี4ไม่ต้องมี 5นะครับอันนี้คุณพยง
ครับ ครับ
ตอกย้ำมานะครับ
และคุณประโยงเองก็มองนะครับว่าเศรษฐกิจไทยก็อยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านนะครับตามกระแสโลกกับโครงสร้างของประเทศก็ต้องมาโฟกัสหลังจากนี้ว่าจะเติบโตอย่างไร
ครับ อือฮึ
ส่วนตัวก็ดีใจนะครับที่เห็นนโยบายของรัฐบาลที่ประกาศออกมาสอดคล้องกับบริบทของประเทศ
ครับ
ในส่วนของการเติบโตของสินเชื่อของ KTB นั้นนะครับก็ยังคงเติบโตอยู่แต่เป็นการเติบโตที่ไม่สูงมากนัก
อืม
เนื่องจาก K-shape หรือว่ารูปแบบการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ขาดสมดุล
ครับ
มีอย่างจำกัด ขณะที่ K-shape เนี่ยดาวไซด์ยังมีอยู่มาก
อือฮึ ครับ
นะครับก็จำเป็นต้องมีการลงทุนและต้องไปเติบโตในต่างประเทศด้วย
นี่ก็ถือว่าเป็นมุมมองในฐานะนายแบงค์นะแล้วก็ผมว่าอีกหมวกหนึ่งของคุณพยงก็คือประธาน
ครับ
ของกรรมการของ แบงค์ไทยนะ นะฮะประธานสมาคมของแบงค์ไทยนั่นเองนะครับ